สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่เราจะพูดคุยคนเราเนี่ยนะครับเวลาบางครั้งชีวิตเราเนี่ยมันมีขึ้นและลงเสมอในการที่เราอยากจะดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จแต่ไม่มีใครคาดหวังว่าชีวิตเนี่ยเกิดมาแล้วจะคาดหวังว่าเราจะล้มเหลวและเราจะไม่ประสบความสำเร็จแต่จริงๆมันตรงกันข้ามเพราะทุกคนก็จะมองว่าชีวิตเราก็อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่แน่นอนในความเป็นจริงของธุรกิจในการเป็นจริงของการใช้ชีวิตมันอาจจะไม่ได้ง่ายและสวยหรูอย่างที่เราคิดก็ได้ผมให้แง่มุมหลายๆอย่างนะครับหลายคนเนี่ยนะครับก็ไปจดจำสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตมากเกินไปแต่รู้ไหมการที่เราจะเดินมาสู่ถึงขนาดนี้ได้เนี่ยผมเชื่อแน่ว่าเราต้องผ่านอะไรมามากมายเราผ่านถึงความล้มเหลวผ่านถึงความเจ็บปวดผ่านถึงความผิดหวังผ่านถึงความถูกกระทำมากมายกว่าพี่น้องที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าวันนี้ผมอยากจะบอกเคล็ดลับให้ว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ก้าวและออกจาก comfort zone ในสิ่งเหล่านี้ได้พี่น้องต้องก้าวออกจากอดีตที่ล้มเหลวนั้นหลักสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จและก้าวออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเองพี่น้องอย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนที่ตอกย้ำอดีตชีวิตของท่านที่เราอาจจะผิดพลาดได้เราอาจจะล้มเหลวได้เราอาจจะไม่สำเร็จเราอาจจะเป็นคนที่พลาดพลั้งอะไรในอดีตมากมายแต่พี่น้องครับหลายคนที่เขาจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากเขาจะเอาอดีตมาทิ่มแทงชีวิตของท่านหลายคนติดกับอดีตจนไม่สามารถที่จะเดินในอนาคตหรือเดินในปัจจุบันได้ผมเห็นหลายคนที่ล้มลงและก็ไปต่อไม่ได้เหตุผลคือไปฝังใจอยู่กับอดีตที่ผิดพลาดพี่น้องครับคนเรามีสิทธิ์ผิดพลาดและมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวมีสิทธิ์ที่จะมีความผิดพลาดมาในอดีตอย่างแน่นอนแต่ปัจจุบันต่างหากที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเราจะพิสูจน์ได้ขนาดไหนว่าเราเองจะเป็นคนที่ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นได้และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นและประสบความสำเร็จได้นี่คือปัจจัยใหญ่ๆที่จะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้เลยนั้นพี่น้องครับข้อแรกคืออย่าจมอยู่กับอดีตหรืออย่าจมอยู่กับปัญหาและสิ่งที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะประสบความสำเร็จเราต้องเรียนรู้นะครับในสิ่งที่ผิดพลาดและนำการผิดพลาดนั้นเข้ามาเป็นบทเรียนในการเดินไปข้างหน้านั้นคนเราเองเนี่ยนะครับไม่มีใครที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องเดิมๆแต่พี่น้องอย่าลืมเอาสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นบทเรียนในการเดินไปข้างหน้าและชีวิตของท่านจะผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นต่างๆได้ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ในอดีตมาเราก็มีข้อผิดพลาดมากมายแต่พี่น้องรู้ไหมจากนั้นมาเราใช้บทเรียนและความผิดพลาดในอดีตนั้นมาเป็นบทเรียนในวันนี้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้อย่าติดกับคำพูดของคนอย่าติดกับคนที่กำลังตอกย้ำความล้มเหลวในอดีตหรือความผิดพลาดพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นความสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นพี่น้องครับถ้าท่านท้ออกท้อใจและท่านยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ชีวิตของท่านอาจจะดาวลงดาวลงดาวลงและผลสุดท้ายก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่าวันนี้เราไม่อยากทำอะไรละเราอยากจะหยุดทุกอย่างนั้นวันนี้ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ กำลังเผชิญปัญหาแบบนี้อยู่ และท่านกำลังจะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้อย่าติดกับปัญหาเดิม วันนี้ผมมีคำตอบหลาย ๆ อย่าง ความล้มเหลวในอดีตของท่านอาจจะทำให้ท่านไม่สามารถที่จะขยับไปในวันนี้ได้ แต่วันนี้ผมมีคำตอบในธุรกิจหนึ่งที่ผมกำลังทำและประสบความสำเร็จมากนั่นคือธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญธุรกิจนี้นะครับลงทุนง่าย ลงทุนครั้งเดียวเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ท่านสามารถที่จะพบปะผู้คนนะครับนำคนเข้ามาเป็นแฟรนไชส์ผลประโยชน์รายได้ของท่านนะครับท่านจะฟื้นแน่นอนในธุรกิจนี้ ถ้าท่านมุ่งมั่นและตั้งใจและก็เชื่อในสิ่งที่ท่านลงมือทำวันนี้ก็ให้แง่คิดดีๆก่อน แล้วก็แนะนำธุรกิจดีๆให้พี่น้องทำติดต่อธุรกิจแฟรนไชส์ตู้กาแฟหยอดเหรียญของ 24 ชั่วโมงได้เลยครับมีความพร้อมและการตลาดทุกคนพร้อมจะให้ความร่วมมือและช่วยเหลือท่านนำทุกท่านสู่ความสำเร็จครับและพบกันครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ